ประนอมโพคำเป็นอดีตพลังประชารัฐ ไปยื่นใบสมัครอยู่รวมไทยสร้างชาติก็อย่างที่บอกพลังประชารัฐเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายสายแต่ส่วนใหญ่คือทิ้งพลังประชารัฐแล้วล่ะ
ค่ะ ใช่
คือค่ายเก่าใช้ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ละ
อืม ๆอืม
ก็ทิ้งเลยเพราะว่ามันมีแต่วิรัชกับสันติอะเออาร์เออาร์ก็ลุงป้อมเป็นนายกลุงป้อมเป็นนายกนี่มันปีพศอะไรแล้วเขาขายสลากในดิจิตอลหมดแล้วคนที่ขายสลากเนี่ยจะอีกครั้งที่จะมาคล้องคอเดินขายตามร้านเนี่ย
ค่ะ อืม ไม่มีแล้วเออ
สะกิดพี่มวยเอาไหมเหลือใบสุดท้ายเหลือใบสุดท้ายแต่ไม่เคยมีใบสุดท้ายใบสุดท้ายไม่มีจริง
ใช่ ๆๆใช่หันกลับมาอีกทีพรึบเลย
เออ
<chuckles> อ้าว มีอีกแล้ว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มีแล้วหกหกหกเจ็ดหกแปดไม่มีแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่ได้บอกว่าลุงป้อมไม่ดีแต่ลุงป้อมมาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยดีลุงป้อมจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคและคิดว่าจะดันลุงป้อมขึ้นไปสู่เป็นนายกรัฐมนตรีคำถามคือว่าในตลาดการเมืองเนี่ยในตลาดการเมืองเนี่ยคนส่วนใหญ่เขารักใคร
ค่ะ อืม
คนส่วนใหญ่รักใครหนึ่งรักพลเอกประยุทธ์
ค่ะ ใช่
ยังรักอยู่
อืม
คนไหนก็ตามที่บอกว่าพลเอกประยุทธ์เรตติ้งตกเนี่ยหลอกตัวเองไงคือจะคือว่าเราบอกว่าเรตติ้งตกเรตติ้งตกเพราะมันจะได้ทำให้เราแบบมีเหตุผลมากพอที่เราจะย้ายพรรค
สะกดจิตตัวเองไว้ว่าเป็นอย่างงั้นนะ
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ เออ ลุงตู่ไม่ดี เออ เรตติ้งไม่ดีแล้ว
เออนะ เรตติ้งตกเราเลยต้องย้ายพรรค
เออ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
เรตติ้งพลเอกประยุทธ์เนี่ยยังดีอยู่ วัดจากการลงพื้นที่วัดวาลาศอกกันได้เลยนะ
อืม